รถหรูไซส์ใหญ่ราคาน่าใช้ต้องเป็นคันนี้ครับ
Mercedes-Benz E220 CDI Classic ปี 2006 ครับ ความหรูหราในราคาน่ารักอีกแล้วครับ ทีเด็ดสวยจบล้อแม็กมี หล่อทุกมุมมอง เนื้อตัวผิวพรรณสวยงาม คุณน้าคุณอาท่านไหนหาอยู่ต้องรีบจัดด่วนๆครับ เปิดห้องเครื่องให้ชมเครื่องยนต์ดีเซล 2.1 ลิตร เกียร์ออโต้ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางขนของได้จุใจ ภายในก็หรูหรา เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะจ๊ะ กว้างขวางนั่งสบาย เบาะไม่มีปริไม่มีขาดครับผม กระจกไฟฟ้า 4 บาน กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า เบาะไฟฟ้าคู่หน้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน Cruise control เลขไมล์ 202,000 กิโลเมตร แอร์ออโต้เย็นฉ่ำ วิทยุเดิมเพลงเพราะ จัดไป ระบบเกียร์คลาสสิกหรูหรา สวยจบต้องยกให้คันนี้จริงๆครับ ราคาไม่แพง 269,000 บาท ถูกใจรีบจัดด่วนของดีมีคันเดียว สวัสดีครับ